สวัสดีค่ะ สวัสดี เอ เอฟ ซี นะคะ ช่องทาง YouTube ของเพชรยนต์ทุกท่านเลยนะคะสำหรับนะคะลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหารถสวยมือสองไว้ใช้งานนะคะ ตอนนี้เพชรยนต์มีรถให้เลือกมากกว่า สามร้อย คันเลยนะคะสำหรับในเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะ มีโปรโมชั่นมากมายหลากหลาย ให้กับลูกค้านะคะ ที่สนใจกำลังออกรถมือสองกับเพชรยนต์อยู่นะคะ สามารถติดต่อส้มโอนะคะ หรือจะเป็นช่องทางแอดมินของเพชรยนต์เข้ามาได้เลยสำหรับวันนี้นะคะส้มโอบอกเลยว่าเป็นรถแบรนด์หลักแบรนด์แข็งนะคะ แต่ไม่มีเก่าแน่นอนนะคะสำหรับรถสวยนะคะของเพชรยนต์นะคะสีขาวด้านหลังของส้มโอนี้เลยสำหรับลูกค้าที่กำลังมองหานะคะ รถผ่อนถูกผ่อนประหยัดนะคะ สามารถโทรติดต่อเข้ามาได้เลย ตอนนี้มีรถเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก่อนที่จะไปรับชมคลิปวันนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งติดตาม เพื่อไม่พลาดคลิปอัปเดตกันด้วยสำหรับวันนี้นะคะส้มโออยู่กับรถสีขาวนะคะ สวยๆคันนี้เลย บอกเลยว่าแบรนด์นี้นะคะไม่มีตกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งราคาหรือจะเป็นในส่วนของตัวรูปโฉมสำหรับวันนี้นะคะส้มโออยู่กับรถสีขาวสวยๆนะคะ เป็นรถ Honda City นะคะ เป็นรุ่น หนึ่งจุดห้า วี เป็นรุ่นรองท็อปนะคะสำหรับแบรนด์ Honda เลย ปีนะคะของตัวรถนะคะ ได้เป็นรถปี สองพันสิบสอง นะคะ เลขไมล์เพียง หนึ่งแสนแปดหมื่นสองพัน เท่านั้น มาพร้อมกับราคาดีด้วยนะคะ คันนี้นะคะ ราคาตั้งขายเพียง สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะสำหรับลูกค้าที่กำลังมองหา Honda City โฉมหน้านี้อยู่นะคะ รีบโทรติดต่อเข้ามาเลยสำหรับคันนี้นะคะเป็นรถนะคะที่เข้ามานะคะ และมีการปรับสภาพเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ลูกค้าจะได้ทั้งในส่วนของตัวสเกิร์ตรอบคันนะคะ แล้วก็จะได้เป็นป้ายทะเบียนนี้เลยนะคะ กระจังหน้าสวยๆแบบนี้สำหรับลูกค้าที่มองหานะคะ เบอร์ติดต่อนะคะ สามารถติดต่อเบอร์ปักหมุดด้านล่างตรงนี้ได้เลย เดี๋ยวเราลองมาดูรายละเอียดของรถกันบ้างนะคะสำหรับ Honda City โฉมนี้นะคะ ก็จะเป็นในส่วนของตัวโครเมียมสามเส้นนะคะ Honda โลโก้นะคะ ตัว H นะคะ สวยๆชัดเจนแบบนี้เลยสำหรับป้ายทะเบียนนะคะ คอละข้างพอพาน หกแปดหนึ่งแปด ได้เป็นป้ายทะเบียนนี้เลยบอกเลยว่ารถสีขาวคันนี้นะคะ เก็บรายละเอียดมาค่อนข้างดีเลย เก็บร่องรอยให้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ในส่วนของตัวรายละเอียดรถนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวโคมไฟนะคะสำหรับรถปี สองพันสิบสอง เนี่ยก็จะเป็นปกตินะคะ อาจจะมีพวกความขุ่นนะคะ เล็กน้อยนะคะ แต่ว่าทางเราเนี่ยก็จะมีการปรับสภาพเก็บงานให้ ดูในส่วนของตัวชุดโคมของเขานะคะ ก็จะได้เป็นตัวไฟมัลตินะคะ เป็นไฟหลอดไส้นะคะ ในชุดโคมก็จะมีทั้งไฟเลี้ยวไฟหรี่นะคะ ปกติเลย ด้านล่างนะคะ คันนี้ได้เป็นในส่วนของตัวชุดสเกิร์ตนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ได้สเกิร์ตหน้าด้วย แล้วก็ส่วนใหญ่นะคะ ลูกค้าถ้าเอาไปแต่งเพิ่มเติมนะ ส้มโอบอกเลยว่าสวยมาก ใส่ไฟตัดหมอกนะคะ แบบ แอล อี ดี ตรงนี้บอกเลยว่าสวยสุดๆนะคะ มาดูในส่วนของตัวรายละเอียดด้านข้างกันบ้างนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ลูกค้าก็จะได้เป็นตัวล้อแม็กนะคะ อันนี้เป็นแม็กเดิม Honda เลยนะคะ แล้วก็จะได้เป็นในส่วนของตัวยางนะคะ สัปดาห์ที่หกนะคะ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ถือว่าเป็นยางปีใหม่เรียบร้อยแล้ว คันนี้นะคะก็จะได้เป็นตัวแม็กขอบ สิบห้า นะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัว อาร์ สิบห้า นะคะ แล้วก็ตัวยางเนี่ยเปลี่ยนมาเป็นยางใหม่นะคะ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ถือว่าค่อนข้างคุ้มเลย ใช้งานต่อได้หลายปี สังเกตจากตัวแม็กนะคะร่องรอยนะคะของแม็กปี สองพันสิบสอง รอยการใช้งานน้อยนะคะ อาจจะมีบ้างเล็กน้อย ตรงนี้เราก็จะมีการเก็บสีให้นะคะ เป็นปกติเลย สังเกตจากในส่วนของตัวรอยเชื่อมนะคะ หรือว่าเป็นในส่วนของตัวซุ้มล้อเองนะคะน็อตยึดทุกจุดนะคะ อันนี้จะมีการตรวจเช็คตรวจสอบให้กับลูกค้านะคะลองดูภายในนะคะ ก็จะเป็นปกติเลยของรถปี สองพันสิบสอง นะคะ ของเรานะคะเน้นนะคะในส่วนของตัวรถทั้งโครงสร้าง เน้นทั้งในส่วนของตัวรถนะคะ ที่ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะคะ อันนี้เรารับประกันโครงสร้างแท้เดิมแน่นอนสำหรับคันนี้นะคะ ก็จะได้เป็นไฟเลี้ยวนะคะ ติดด้านข้างมาให้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ได้สเกิร์ตนะคะ เป็นสเกิร์ตข้างนะคะ ให้กับลูกค้าเลยคันนี้นะคะยังไม่ได้มีการติดฟิล์มนะคะ ถ้าลูกค้าต้องการเพิ่มเติม เรามีบริการติดฟิล์มให้ ติดคิ้วกันสาดมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวติดมาให้กับลูกค้านะคะ ติดมากับตัวรถเลย ก็ถือว่าค่อนข้างครบนะคะ เหลือแต่ติดฟิล์มอย่างเดียวสำหรับนะคะตัวมือจับของประตูนะคะ ก็จะเป็นตัวมือจับโครเมียมนะคะ ตัดกับสีตัวรถให้ออกแนวสปอร์ตเท่ๆสำหรับคันนี้นะคะ ก็จะได้เป็นในส่วนของตัวกระจกนะคะ แบบพับมือนะคะ แต่ว่าในส่วนของตัวการปรับเนี่ยก็จะเป็นแบบการปรับไฟฟ้านั่นเองนะคะ อันนี้ก็คือการใช้งานปกติเราจะมีการเช็คให้กับลูกค้าก่อนส่งมอบนั่นเอง หลักๆนะคะ ถือว่าบอดี้ด้านข้างเนี่ยเก็บสีมาค่อนข้างดีเลยนะคะ แทบจะไม่มีร่องรอยนะคะ ถือว่ารายละเอียดของตัวรถเนี่ยค่อนข้างโอเคเลยสำหรับนะคะหลักๆเลยเวลาลูกค้าดูตัวรุ่นรถนะคะ เดี๋ยวส้มโอให้ดูภายใน สำหรับคันนี้นะคะจะมีในส่วนของตัวนะคะแผ่นเพจนะคะ ก็จะมีในส่วนของตัวสัญลักษณ์นะคะบ่งบอกนะคะ ตัวอักษรนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวเลขตัวเครื่องนะคะ อันนี้ก็บ่งบอกให้เรียบร้อยนะคะ ก็จะเป็นตัวแผ่นสครับเพจของรถนั่นเอง ลูกค้าสามารถนำในส่วนของตัวข้อมูลตรงนี้นะคะ ไปเช็คประวัติศูนย์ Honda ได้เลย เพราะว่าก่อนที่เพชรยนต์จะนำรถมาตั้งขาย เราจะมีการตรวจเช็คตรวจสอบประวัติก่อนเข้ามาตั้งขายนั่นเอง เดี๋ยวเรามาต่อกันที่ด้านหลังกันบ้างนะคะสำหรับคันนี้นะคะก็จะได้ทั้งในส่วนของตัวสปอยเลอร์นะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวสปอยเลอร์ปีกนกนะคะ มาพร้อมกับในส่วนของตัวไฟเบรกดวงที่สามด้วยนะคะ ถือว่าค่อนข้างดีเลย แล้วก็ตาโลโก้ตัวอักษรนะคะ อยู่ครบชัดเจนสำหรับรุ่นนี้นะคะ ลูกค้าก็จะได้เป็นตัวเครื่อง iVTEC เรียบร้อยแล้วนะคะ ไฟด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นตัวไฟหลอดไส้นะคะ ถือว่าชุดนะคะ หรือว่าเป็นตัวโฉมของตัวไฟเนี่ยก็ยังเป็นโฉมเดิมอยู่ แต่ว่ามองมาจากด้านหลังเนี่ยบอกเลยว่าเท่แน่นอนนะคะ คิ้วก็จะได้เป็นแบบคิ้วโครเมียมสเกิร์ตนะคะ ได้เป็นสเกิร์ตหลังด้วยนะคะ ติดมาเรียบร้อยแล้วไฟทับทิมไม่มีรอยแตก อันนี้เราจะดูในส่วนของตัวรายละเอียดของรถนะคะ ดูทั้งในส่วนของตัวร่องรอยนะคะ รถปี สิบสอง ไม่มีรอยถือว่าโอเคเลย เพราะว่าปกติเราจะมีการอาบน้ำเก็บสีนะคะ ให้กับลูกค้าเป็นปกติ เดี๋ยวเราลองดูภายในกันบ้าง อ่าเดี๋ยวเราลองมาดูภายในนะคะสำหรับนะคะในส่วนของตัวภายในนะคะไม่ว่าจะเป็นตัวพรมบุนะคะหรือว่าจะเป็นในส่วนของตัวแผ่นนะคะของตัวรองเนี่ยถือว่ายังโอเคอยู่นะคะรถปี สิบสอง การใช้งานเนี่ยถือว่าค่อนข้างดูแลดีเลยสำหรับเจ้าของเดิมแล้วก็สำหรับอุปกรณ์ด้านในนะคะเราก็จะมีทั้งในส่วนของตัวยางอะไหล่แต่ว่าตัวเครื่องมือแม่แรงเนี่ยเดี๋ยวทางเราจะมีการใส่เพิ่มเติมให้กับลูกค้านะคะแล้วก็หลักๆเนี่ยเราจะให้ดูในส่วนของตัวรอยซีลรอยเชื่อมของรถเลยบอกเลยว่ารถของเพชรยนต์ทุกคันนะคะไม่มีชนหนักแน่นอนนะคะเพราะว่าเราเน้นนะคะในส่วนของตัวรถนะคะที่เป็นรถสวยนะคะรับประกันโครงสร้างดูจากน็อตยึดนะคะ แทบจะไม่มีรอยขยับเลยนะคะอาจจะมีเอามาเก็บสีบ้างเล็กน้อยนะคะเป็นปกติของรถปีเก่าการเก็บงานสีนะคะเราเก็บเนื่องจากร่องรอยนะคะพวกรอยสะเก็ดหินรอยขีดข่วนนะคะไม่ได้เก็บเนื่องจากมีชนนะคะหรือว่ามีกรณีที่นะคะเกิดเปลี่ยนชิ้นส่วนอันนี้ไม่ใช่แน่นอนนะคะเราก็จะเก็บเพื่อให้รถดูสวยงามเนื่องจากว่ารถนะคะเป็นประมาณปี สองพันสิบสอง รถก็ประมาณสิบกว่าปีนั่นเองนะคะเดี๋ยวเราลองไปดูภายในกันต่อเลย สำหรับภายในนะคะก็จะเป็นสีนะคะตัดกับตัวรถเลยภายในคอนโซลหน้าสีดำนะคะเป็นดำเงานะคะแล้วก็ตัวเบาะเนี่ยก็จะเป็นสีออกเบจนะคะออกเบจน้ำตาลนะคะแล้วก็ตัวเบาะเนี่ยลูกค้าก็จะได้เป็นเบาะผ้ากำมะหยี่ลวดลายนะคะถือว่าไม่ตกรุ่นเลยข้อดีของเบาะผ้านะคะก็คือลูกค้านะคะจอดรถนะคะตากแดดบอกเลยว่าไม่มีอมความร้อนแน่นอนนะคะยังนั่งสบายเหมือนเดิมก่อนที่เราจะมีการส่งมอบนะคะก็จะมีการปรับสภาพนะคะล้างทำความสะอาดทำสปาให้กับลูกค้าก่อนส่งมอบนั่นเองเดี๋ยวเราลองมาดูไมล์รถนะปัจจุบันนะคะ อ่าอันนี้ให้ดูไมล์ปัจจุบันเลยนะคะไมล์เพียง หนึ่งแสนแปดหมื่นสองพัน ถือว่ารถประมาณสิบกว่าปีไมล์ประมาณนี้นะคะตกเฉลี่ยแล้วประมาณปีละไม่ถึง สองหมื่น โลถือว่าการใช้งานเนี่ยเป็นปกติเลยนะคะแล้วก็พวงมาลัยเนี่ยค่อนข้างสภาพโอเคเลยนะคะก่อนที่เราจะส่งมอบเราก็จะมีการเก็บรายละเอียดตรงนี้ให้กับลูกค้านะคะแล้วก็พวงมาลัยเนี่ยก็จะเป็นพวงมาลัย Honda นะคะเป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันสามารถปรับเปลี่ยนโหมดนะคะจากพวงมาลัยได้เลยเพิ่มเสียงลดเสียงนะคะการปรับเปลี่ยนโหมดต่างๆแล้วก็ตัวเครื่องเล่นเนี่ยก็จะเป็นตัวเครื่องเล่นวิทยุนะคะแล้วก็ตัวแอร์เนี่ยเป็นแอร์อนาล็อกอยู่นั่นเองสำหรับลูกค้านะคะที่ชอบนะคะสำหรับรถรุ่นนี้นะคะบอกเลยว่าค่อนข้างดีเลยก็ถือว่าทั้งประหยัดนะคะแล้วก็ภายในเนี่ยยังสวยอยู่เลยเดี๋ยวลองฟังเสียงของตัวรถกันบ้าง อ่าอันนี้ให้ฟังเสียงนะคะของตัวรถปี สองพันสิบสอง เสียงถือว่าค่อนข้างนิ่มเลยนะคะแล้วก็ตัวแอร์นะคะการใช้งานเนี่ยปกติเลย ถือว่าแอร์เย็นนะคะปกติ อ่าอันนี้ส้มโอทำการเปิดแอร์แล้วนะคะก็จะเป็นเสียงปกตินะคะแล้วก็ของเราเนี่ยก่อนที่จะมีการส่งมอบนะคะก็จะมีการตรวจเช็คตรวจสอบนะคะในส่วนของความพร้อมให้กับลูกค้าก่อนส่งมอบอีกทีนึงนะคะอันนี้ก็จะเป็นตัวที่บังแดดนะคะการใช้งานก็โอเคเลยร่องรอยของเพดานนะคะไม่มีเลยถือว่ามีการเก็บงานนะคะค่อนข้างน้อยนะคะอันนี้เราก็จะมีการเช็คในส่วนของตัวระบบไฟให้กับลูกค้านะคะก่อนส่งมอบด้วย อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวภายในรถนะคะเดี๋ยวเราลองไปดูข้างหลังนะคะฝั่งผู้โดยสารกันบ้าง มาต่อกันที่พื้นที่ข้างหลังนะคะพื้นที่ก็จะเป็นตัวรถซีดานนะคะพื้นที่เนี่ยค่อนข้างโอเคเลยสำหรับส้มโอนะคะความสูงอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยหกสิบนะคะก็ถือว่าการนั่งเนี่ยพื้นที่ไม่ว่าจะเป็น ด้านหน้านะคะหรือว่าพื้นที่ด้านบนเนี่ยถือว่านั่งสบายนะคะลำดับการเอนนะคะหรือว่าองศาการเอนเนี่ยถือว่านั่งกำลังโอเคเลยแล้วก็ตัวเบาะเนี่ยยังแน่นอยู่นะคะสำหรับเบาะผ้านะคะก็ยังโอเคนะคะสภาพด้านหลังร่องรอยน้อยไม่มีรอยฉีกขาดเลยถือว่าเป็นรถสวยอีกหนึ่งคันนะคะที่ลูกค้าห้ามพลาดเลยนะคะก็จะมีทั้งในส่วนของตัวนะคะกระเป๋าจิงโจ้อเนกประสงค์มาให้หนึ่งช่องด้วยที่วางแก้วข้างหลังนะคะให้มาถึงสามช่องเลยนะคะเป็นการอำนวยความสะดวกแล้วก็เพิ่มในส่วนของตัวช่องอเนกประสงค์ให้กับรถด้วยเดี๋ยวเราลองไปดูในส่วนของห้องเครื่องด้านหน้ากันบ้างนะคะ อ่าเดี๋ยวเรามาต่อกันทางในส่วนของห้องเครื่องกันบ้างนะคะสำหรับเครื่องรุ่นนี้นะคะก็จะเป็นตัว Honda i-VTEC นะคะจะเป็นตัวเครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า นะคะเครื่องยนต์สี่สูบถือว่าเป็นตัวกลุ่มรถ City Car นะคะเครื่องประหยัดน้ำมันที่ขยับมาจาก Eco Car อัตราการกินน้ำมันก็อยู่ประมาณ สิบหก โลลิตรนั่นเองนะคะอันนี้ก็จะเป็นตัวเครื่องนะคะที่ค่อนข้างโอเคเลยนะคะสำหรับนะคะรถปี สิบสอง ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวสภาพห้องเครื่องเองนะคะไม่ว่าจะเป็นตัวรอยเชื่อมนะคะแต่ละจุดหรือน็อตแต่ละจุดเนี่ยลองสังเกตดูจากภายในนะคะถือว่าเป็นระเบียบนะคะแล้วก็ไม่มีรอยขยับเลยนะคะสังเกตจากไม่ว่าเป็นน็อตเชื่อมนะคะของตัวเครื่องนะคะกับตัวรถหรือว่าจะเป็นตัวรอยซีลเองนะคะน็อตนะคะฝากระโปรงอันนี้สังเกตได้เลยนะคะแทบจะไม่มีรอยขยับเลย สำหรับคันนี้นะคะเป็นรถปี สองพันสิบสอง นะคะที่ถือว่าการดูแลรักษาค่อนข้างดีนะคะไม่ว่าจะเป็นสภาพของฝากระโปรงห้องเครื่องนะคะอันนี้อย่างแผ่นกันความร้อนเนี่ยถือว่าค่อนข้างดีเลยนะคะไม่แสนแปดแต่ว่าตัวแผ่นกันความร้อนยังสวยอยู่เนี่ยถือว่าเป็นปกติแล้วก็ถือว่าโอเคเลยสำหรับรายละเอียดนะคะของห้องเครื่องเนี่ยเราก็จะมีการเช็คนะคะไม่ว่าจะเป็น maintenance การเปลี่ยนถ่ายของในส่วนของตัวของเหลวนะคะเช็คทั้งในส่วนของตัวห้องเครื่องอันนี้ให้สังเกตกันดูชัดๆเลยว่าตัวน้ำมันเครื่องที่ยังไม่ได้มีการเปลี่ยนถ่ายนะคะว่าเป็นยังไงนะคะแล้วก็ก่อนส่งมอบเนี่ยเราก็จะมีการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ลูกค้าก่อนนั่นเองนะคะเช็คทั้งในส่วนของตัวระบบเครื่องนะคะระบบไฟนะคะเช็คแบตเตอรี่ให้ลูกค้าก่อนส่งมอบอันนี้ก็จะเป็นมาตรฐานนะคะของทางบริษัทเพชรยนต์เลยนะคะก่อนส่งมอบรถนะคะให้กับลูกค้าเป็นรถสวยคัดเกรดถือว่าเม็ดอาร์คนะคะของตัวฝากระโปรงเนี่ย กลมนะคะ ปกตินะคะ ไม่มีรอยบิดรอยเบี้ยวเลยนะคะ ถือว่ารถนะคะ เป็นรถสวยอีกหนึ่งคันนะคะ ที่น่าจับจองนะคะ แล้วก็น่าซื้อใช้งานมากๆเลย เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับลูกค้านะคะ ที่กำลังมองหารถนะคะ City Car นะคะแบรนด์ Honda แบรนด์หลักแบรนด์แข็งนะคะ รถสวยของเพชรยนต์อีกหนึ่งคันนะคะ เป็นตัวเครื่อง หนึ่งจุดห้า วี นะคะ ปี สองพันสิบสอง นะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัว Honda City นะคะ เป็นตัวโฉมเดิมนั่นเองนะคะ แต่ว่าก็ยังเป็นโฉมยอดนิยมอยู่นะคะ มีลูกค้านะคะยังใช้งานเป็นจำนวนมากเลย คันนี้ราคาตั้งขายเพียง สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ บอกเลยว่าลูกค้าไม่ว่าจะเป็นซื้อสดหรือจัดไฟแนนซ์นะคะ ราคาค่อนข้างดีเลย สนใจนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการจัดไฟแนนซ์คันนี้ผ่อนเริ่มต้นแค่ สี่พัน ถึง ห้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ก็อยู่ประมาณ ห้าพัน นิดๆนะคะ จัดเต็มฟรีดาวน์ไม่ต้องใช้เงินออกรถได้เลยนะคะสำหรับลูกค้าเครดิตดีนะคะ ก็ออกรถศูนย์บาทกันไปเลย หรือว่าตอนนี้นะคะที่เพชรยนต์ก็จะมีโปรโมชั่นนะคะ มากมายให้กับลูกค้าเลือกนะคะสำหรับกรณีจัดไฟแนนซ์นะคะ หรือว่าเป็นกรณีซื้อสดนะคะ ถ้าลูกค้าสนใจนะคะ สามารถติดต่อเบอร์ปักหมุดสอบถามรายละเอียดตรงนี้ได้เลยนะคะ มีรถสวยเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว วันนี้ส้มโอก็พามาดูนะคะ ในส่วนของตัวรายละเอียดเบื้องต้นนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจก็สามารถติดต่อส้มโอ หรือว่าจะติดต่อทางแอดมินของทางเพชรยนต์กันเข้ามาได้เลย แล้วก็วันนี้นะคะก่อนจากกันนะคะ ลูกค้าก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งติดตาม เพื่อไม่พลาดคลิปอัปเดตด้วยนะคะ วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ